ไป <c oughs> กับพาลูกมาพี่น้องไหวเนาะเลยพี่น้องของเนาะจุดสถานที่พี่น้อ, <c oughs> องเลยเนาะพระใหญ่พี่น้อ, <c oughs> องพระนอนเนาะ เอาไปทำนะโอ้ยกรปานมลโอ้ยสักำลังสร้างไป่นอง ไปดีพี่น้องเอ่อมื้อนี้มาลีนวัดพระบาทเนาะพี่น้องเนาะกับบรรดาสมาสิทิ้งเลยพี่น้องอเด้อวดหัวเนาะนี่ก็พาลูกาอัลมาลีนพี่น้องผ้าบาทเนาะเบิ่งนําก,กันแล้วพี่น้องสถานที่เราสิ่งนี้อะไรเนาะเลยนะํานะมื้อนี้ก็ครบคาลนะังเลยพี่น้องท่าเป็นสถานที่ล้ำรอบพี่น้องอเหนะ็นไหม คลองใหญ่พี่น้องถึงกับเกล้าเมตคุณเกล้าแมตนะพี่น้องเนาะคงใหญ่พี่น้องคลองนี้เนาะเาเบื้องจากกองแหกคือบุญใหญ่ปัจจดยพี่น้องเนาะแต่ว e ่าจะใหญ่หนุ่มพี่น้องเนาะนี่พี่น้องสถานที่คลองใหญ่เนาะวัดพระบาทพุ่งคลองพี่น้องอันนี้จะเป็นคณะพี่น้องเลยนี่เนาะคณะเลยพี่น้องเลยลูกสร้างตีนพี่น้องเนาะ เอาไปเบิ่งไกลแล้วก,ก,กันเลยพี่น้องเป็นจไงเน,น,นหา,หา,หาสะสาธุเลยห,หรอไว้เลยเน, <c oughs> นาะเฮ้ยมาจะพาลูกมาพี่นอ้องว่ายเนาะ <c oughs> เรื่อ,องพี่น้องของเนาะ เลยนะพี่น้องบรรยากาศงานมีรี่พี่น้องส่วนด้านลุ่มพี่น้องเนาะจะมีป่าใหไงพี่น้องแล้วเขามีจะมีพระองค์ใหญ่พี่น้องเพิ่งกำลังสร้างเนาะอันก็เป็นสถานที่ด้านเทิงพี่น้องคลองใหญ่เนาะจะมีสะพานข้ามมาพี่น้องเอาไปเิ่งสถานที่ด้านลุ่มเหมกันเลยพี่น้องเป็นอะไดรเนาะสถานที่พี่น้องเลยไปเนาะ จะเป็นสถานที่ทางด้านลงพี่น้องจะเป็นสะพานเลยนะพี่น้องจะขันล้อมรอบพี่น้องโอ้โหงามมีลีพี่น้องนะโอ้โหแหลนเลยสถานที่จะเฮ็ดทางเข้าไปนะพี่น้องเนาะเอาไปหาพระใหญ่พี่น้องนี่เราน้อพี่น้องนคล้องเนาะ ของน้อยก็มีหลายพี่น้องเลือหลายเป็นพันคนละน้ำเพี่น้องเนาะก็เชื่อห้องว่าวัดพระบาทปุกครองพี่น้องห้องก็ชี่อว่ามาี่เลยพี่น้องเลยเต็มไปเปิดอนต่อเพี่น้องเนาะห้องเนาะเลยเพี่น้องสถานที่เราเพี่น้องเนาะห้องเนี่พี่น้องสถานที่จะเป็นหอพระไตรเราเพี่น้องเนาะเลยพี่น้องห้องเนาะลักษณะเลยพี่น้องห้องน้อยเนาะอันนี้เนาะ แต่ละัทธาเพราะจะมาเขียนซื้อมาใส่เราไพรน้องเนาะนะจะเป็นพระรามเนะพรน้องพระนอน,นเพแน้องนะหรือพนะ้องจะเป็นอารามพระนอนไปรน,ะน้องงใหญ่เราไพรน้อเนาะส่วนทานนี้จะเป็นนี่เราเพแนะนะ้องสัญลักษณ์วัดพระบาทคลคองไปน้งองนะมีคองใหญ่ละขนาะเลยไปแน้องนะี่เลยเนาะ เ,เป็นดอกไม้ย้อยงามเลยพี่เน,นาะสง่าเลยพี่น้องดอกไม้เนาะด้านข้างจะเป็นคลองลักษณะเลยพี่เนาะส่งด้านข้างเนาะอัน,นจะเป็นทางลงไปหอพระไตพี่เนองอันนี้ก็จะเป็นส่วนเป็นหอพระไตปิดกพี่เนอง ันนี้ก็จะมีผลงานสร้างตีบอยู่เนาะพี่น้องเนาะสร้างตีบประจน์มาปลูกระโหลพี่น้องอยู่นี่เลยเนาะมาดูกันเลยพี่น้องเนี่ยพี่น้องผลงานผลงานเก่าพี่น้องเลยนี่เลยเนาะอาจจะเป็นผลงานสร้างตีบพี่น้องกระโหลเนาะจะปลูกเป็นลายไม้เลยพี่น้องทั้งสองด้านข้างเนลยพี่น้องจะเป็นห่อผ้าไตพี่น้องอื้ม อนน mm. ี้จะเป็นพระใหญ่พี่น้องเนาเพิ่งกำลังสร้างพี่น้องเดินาพี่น้องเราจะสร้างยูสโรองพี่น้องโอยู่ด้านป้ายเลยพี่น้องเนาะจะท่อกันเลยประมาณท่อกันพี่น้องพระองค์ก็ง่ายนะพี่น้องเอาจจะยืนมุมไก่อีกด้านนึงพี่น้องจะเป็นควายในใจพี่น้องเนดี๋ยวพี่น้องให้ลูกสาล่ะเนาะ ผมใช้โบกไก่จากเงินสร้างที่ภายในรถี่น้อาอัธบาทนะประมาณสามกิโลพี่น้องสถานที่พี่น้องรอบๆเนาะโอ้โหโห,โห,หมอน,น,นอะไรลงไปอีกแล้ว <c oughs> อันจะเป็นหอบพระไตาปิดกพี่น้องจะอยู่กลางน้ำบนารถไฟฟ้าะอากาศรอบๆพี่น้องไง ีเดินทางหอมอีกด้านหนึ่งพี่น้องแต่พี่น้องของใหญ่เนาะอันนี้จะเป็นของน้อยพี่น้องเห็นีลยพี่น้องลักษณะเนาะผู้ใดมีศรัทธาสักจะได้เขียนชื่อใส่ตามคลองเนาะพี่น้องมาเตะหละทีมเตะหละทางพี่น้องจะเป็นของเนาะพี ah yeah, はは่น้องเป็นสถานที่พี่น้องนลเาะ màu pha nhảy phải không pha non không thằng chị pha nhảy phải không pha นี่นะปลาสวายปลาบึกอือปลาบึกปลาไนปลาป่าอะไรพี่น้องป้าโทษตัวเด็กอะพี่น้องเลยปลาใหญ่เนาะเียอน่้องประมาณตัวละสิบโลขึ้นเงี้ยนะพี่น้องเนาะ โอ้สะาัดอ่หนาวว้าวบตโดนไเปล่าปาเนาะมักลาออกมาใครอันนมาเอามักลา

กำลังสร้างพี่น้องนี่จะได้เดินทางพี่น้องกลับพี่น้องสงสาพยินนว่ดพี่น้องเลยประมาณลยเนะไปหาแบสาสซกอเอีอ้างหน้าท่าเ kind of mm. ลยเนาะ ีทางเข้าทางดเานะนครับมเนาะีทางเข้ามาทางนี่จะอยู่บ้านนาค่าเราเพื่อนเน งนใส mm the the so pues you know, nah ่ทองพี่น้งรถที่ทางนีจะเข้าทางน้ำส่วงพี่น้นะอย่สองทเข้าไปแล้วาพจ้ต้องไปไห วันจะเป็นท่นที่พี่เอาวัดธรรมบุญโป่งเด่แเวน็เนาะทางออกเาไม่จะ่อกทางบ้านงาค่าแรพวกนะนาะใส่ของ เนาะเาจะเ่เงินรข้าบานเราเนาะทางไปลักษณะอเนาะล่อ้าอ่นี้องทางเก้ไปนอยนราตอเทางมาขอดเนาะเขบาเนาะมาอดีปุ่บยังงเนลย Keep talking.